เอาละครับพี่น้องเตรียมตัวครับ เข้าที่ระวังเสียงเตรียมเสียงเตรียม มาแล้วครับพานทองแท้ชินวัตรครับพี่น้องครับ เสียงมาเสียงมา
เสียงเสียง
ส่งเสียงดังๆ
ขอเสียงคนรักพานทองแท้ชินวัตรดังๆ
ให้กำลังใจพานทองแท้ชินวัตรดังๆ
ส่งสัญญาณให้รู้ว่าคนแปดริ้วจะเลือกพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งจังหวัดดังๆ
เลือกไม่เลือก กาไม่กา กาไม่กา กาพรรคเพื่อ กาพรรคเพื่อ เพื่อไทย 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 ปรบมือส่งเสียงยาวๆ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะ
เอาละ เดี๋ยวเราจะให้
ค่ะ
คุณพานทองแท้ชินวัตรนะฮะ ได้ขึ้นมาถ่ายภาพนะฮะร่วมกับผู้สมัครนะครับ
อ่ะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพให้สื่อมวลชนถ่ายทอดแล้วนะคะ ยกมือขึ้นสูงสูงปรบมือพร้อมกันยาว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 
เสียงมาเสียงมา
ยาวยาว
ฉะเชิงเทราวิกแตกเสียงมา
สุดยอดจริงๆค่ะ โอ้โห นี่คือพลังของพี่น้องฉะเชิงเทราปรบมือพร้อมกันดังๆ
ขอเสียงแฟนคลับและกองเชียร์พรรคเพื่อไทยทั้งจังหวัดดังๆ
แปดกว่าปีที่ผ่านมาพร้อมแล้วที่พี่น้องจะเปลี่ยนรัฐบาลและเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเป็นพรรคเพื่อไทยขอเสียงยืนยันดังๆ
วันนี้แฟนคลับเนืองแน่นนะครับที่ฉะเชิงเทราคิดใหญ่ครับ